ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เทศกาลปาสกาบรรยากาศของความชื่นชมยินดีที่ร้องอัลเลลูยาหรือว่าจงสรรเสริญพระเป็นเจ้าเถิด พี่น้องมี ความหวังเมื่อไหร่พี่ชีวิตของพี่น้องก็จะไม่เหมือนเดิม และความหวังนั้นจะสามารถที่จะรื้อฟื้น ให้ได้ทุกวันก็จะทำให้ชีวิตของเรากระฉับกระเฉง เป็นต้นเมื่ออ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้า ทุกวัน พี่น้องก็จะได้แนวความคิด ดีๆแล้วก็แนวปฏิบัติและความเชื่อก็จะเสริมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวันนี้จากบทอ่าน หนังสือของนักบุญเปโตรจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่หนึ่งเนี่ย ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนซึ่งเป็นฉลองนักบุญมาระโก ผู้ประพลพระวรสาร ก็จะพูดถึงเรื่องของการที่นักบุญเปโตรออกไปเทศสั่งสอน ท่านบอกว่าจงมีความถ่อมตนต่อกันเถิด เพราะพระเจ้าทรงต่อต้านคนที่หยิ่งผยองจองหอง และประทานพระหรรษทานแก่ผู้ที่ถ่อมตน ดังนั้นจงถ่อมตนลงอยู่ใต้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อพระองค์จะได้ทรงยกย่องท่านท่านขึ้น เมื่อถึงเวลาอันสมควร จงละความ กระวนกระวายทั้งมวลของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน จงมีสติสัมปชัญญะและตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะศัตรูของท่านคือมารกำลัง ดักวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำราม และส่องหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้มันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ จงรู้ว่า บรรดาพี่น้องผู้มีความเชื่อทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากเช่นเดียวกัน บุญเปโตรที่เป็นชาวประมง อยู่กับพระเยซูเจ้าสามปี แล้วก็ หลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว ท่านก็มาเล่นบทบาทสำคัญก็คือเป็นหัวหน้าพระสาวก ซึ่งเราก็ เข้าใจไม่ได้เหมือนกันว่า ขนาดเรียนจบมหาวิทยาลัยปริญญาเอกก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนท่านนะครับ ท่านมีความเชื่อ แล้วก็สานต่องานของพระเป็นเจ้า ของพระเยซูเจ้าได้อย่างแนบเนียนมากนะครับ วันนี้เป็นวันฉลองนักบุญมาระโกผู้ประพันธ์พระวรสาร ที่จริงท่านก็ได้รับ อิทธิพลได้รับการบอกเล่าจากบรรดาสาวก ที่เป็นพยานจักษุพยานแรก ที่ติดต่อกับพระเยซูเจ้าโดยตรง และท่านก็หลังจากที่ได้ฟังแล้ว หลังจากที่ได้สอบถามแล้วก็ได้มาเขียนพระวรสารขึ้นมาฉบับที่สาม ที่สั้นมากนะครับพี่น้องใจความทุกเรื่องจะสั้นหมด และมีทั้งหมดสิบหกบท ถ้าหากเรามีเวลาที่ จะอ่านทีละบทก็ไม่ต้องใช้เวลานานและจะทำให้เรา เข้าใจว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร ทำให้เราได้เห็นว่าในชีวิตของพระองค์พระองค์ทรงทำอะไรบ้างเป็นต้นอัศจรรย์ต่างๆและ เราจะได้ ได้ยินว่า พระองค์ตรัสอะไรกับคนสมัยนั้นและสมัยของเรา นี่ต่างหากที่ทำให้เราอ่านพระวรสารอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน เพราะ เราต้องการที่จะมีแสงสว่างส่องทางชีวิต เราต้องการที่จะได้ยินพระเป็นเจ้าพูดกับเรา เราจะไม่ได้ยินพระเป็นเจ้าพูดกับเราที่อื่น แต่จะได้ยินเป็นต้นในพระวรสาร และในพระในพระคัมภีร์นะครับพี่น้อง มีบุคคลหนึ่งที่เคยได้รับ โนเบลไพรส์ เพราะเขาได้ค้นพบ ลำแสงเลเซอร์เป็นคนแรกนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นก็คือขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ที่ ม้านั่งในลานสาธารณะนั้นก็มีแสงสว่างที่ ส่องลอดมา แล้วเขาก็มองดูที่ ดอกไม้ เขาก็เห็น ลำแสงที่ เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาของเขา ในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เองก็บอกกับเราว่า สิ่งที่ ดลใจ ในด้านวิชาการ หลายครั้งเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่คล้ายๆกับพระเป็นเจ้าต้องการให้เขา ได้พบเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปนะครับ ในความเคลื่อนไหว ด้านธรรมทูตของพระศาสนาจักรในแรกเริ่มนั้น มันก็เหมือนกันคล้ายๆกับว่าจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญเพื่อจะได้มีการสานต่อนะครับ ถ้าหากว่าคริสตชนในสมัยแรกเริ่มนั้นไม่ได้ถูกเบียดเบียนข่มเหงครับพี่น้อง พวกเขาก็คงจะไม่มีทางที่จะขยับขยายไปที่ไหนเลย อย่างเช่น ในเมือง แคว้นสมาเรียเนี่ยพี่น้องก็ทราบอยู่ว่าสมาเรียกับแคว้นอื่นเนี่ยมันเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ไม่มีใครที่อยากจะเข้าไปสมาเรียเพราะเขาถือว่า เป็น ดินแดนที่ไม่เป็นมิตรไม่เป็นเพื่อนและเป็นดินแดนที่ต้องสาป เพราะเป็นพวกยิวที่แต่งงานกับคนอื่นทำให้เกิดลูกครึ่งทำให้เกิด ลูกผสมอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ตอนหลังมาเมื่อมีการเบียดเบียนแล้วอัครสาวกทั้งหลาย ก็ไม่ถือว่าสมาเรียเป็น เป็นเป็นศัตรูเป็นอะไรอีกก็เลยเข้าไปในประเทศนี้ ในแคว้นนี้เพื่อประกาศพระวรสาร เราจึงเห็นว่ามันคล้ายๆกับความบังเอิญแต่ความจริงแล้วมันเป็นความตั้งใจของพระเป็นเจ้าต่างหาก หลายครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสอดคล้องกันเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่ พระเจ้าที่ต้องการที่จะ เลือก ที่จะประทับอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆโดยที่เราไม่ได้สังเกตและไม่ได้ออกนามของพระองค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นพระเป็นเจ้าเองที่มีความประสงค์เช่นนั้น ก็ขอพระเป็นเจ้า ได้โปรดให้เรา ได้ฟังเสียงของพระองค์ ในสายลมในแสงแดดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้นมาจากนักบุญมาระโกเป็นบทสุดท้าย ที่บอกว่าพระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกทั้งสิบเอ็ดคนว่า ท่านทั้งหลาย จงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็รอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ เมื่อพระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกหนแห่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา พี่น้องครับ บรรดาคริสตสาวกธรรมอัศจรรย์มากมายเหลือเกิน ไม่ว่าไม่พวกเราที่บันทึกก็ไม่ได้บันทึกมากแต่ว่า มันมี การบันทึกที่บ่งบอกว่า พระเป็นเจ้าประทับอยู่พวกเขา ในเหตุการณ์ต่างๆทำทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในสังคม ในเวลาที่โทมัสเมอร์ตันซึ่งเป็นฤาษี คณะทราปิสเนี่ย ที่มาตายอยู่ที่เมืองไทย ที่สว่างคณีวาสนะครับ เขาก็เป็นคนที่แต่ก่อนเขาไม่ได้กลับใจไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไรมากมายคือคนที่ไม่เชื่อในพระบิดาเจ้านั่นเอง เขามาเชื่อในพระเยซูเจ้าเมื่ออายุยี่สิบสามปี แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หางานทำก็เป็นนักสื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ชื่อ New York Times เมื่ออายุยี่สิบสี่ปี และต่อมาเขาก็ มีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าจะเป็นพระสงฆ์ เมื่ออายุยี่สิบหกปี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการตัดสินใจของเขานั้น มันเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งชื่อวัดนักบุญฟรานซิสเซเวียร์ ที่นิวยอร์ก ขณะที่เขาคุกเข่าลง ต่อหน้าศีลมหาสนิท ต่อมาท่านก็เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเพ่งสายตา ที่ แผ่นปังขาวๆแล้วก็ เกิดขึ้นทันทีทันใด ที่ว่า ทุกอย่างมันคลีมันมันชัดขึ้นสำหรับสำหรับฉันสำหรับข้าพเจ้า ที่ว่าชีวิตของข้าพเจ้านั้น อยู่ในวิกฤต แล้วก็ ข้าพเจ้าเองก็ลองแสวงหาอยู่ว่า ข้าพเจ้าควรจะเป็นอะไรต่อหน้าพระองค์ เขาก็ตอบเขาก็เขาก็ถามพระเยซูเจ้าต่อไปว่า พระองค์ต้องการให้ข้าพเจ้าจะเป็นพระสงฆ์หรือครับ ถ้าพระองค์ต้องการให้ข้าพเจ้าเป็นพระสงฆ์ ขอพระองค์ตรัสสักคำเถิดครับ หลังจากที่พระองค์ไปหลายคำ ก็มาจบลง เขาจ้องดูอยู่ที่ศีลมหาสนิทที่เป็นแผ่นปังแผ่นปังขาวๆแล้วก็เวลานั้นเองเขาก็รู้ว่า พระองค์ ตอบเขาแล้ว ว่า พระองค์ต้องการ ดังนั้นเขาก็ตอบกับพระองค์ว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็จะเป็นพระสงฆ์ เป็นพระสงฆ์อย่างเต็มที่เลย ตลอดชีวิต อันนี้ก็คือการพบปะระหว่างวิญญาณดวงหนึ่งกับศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลมหาสนิท และเหตุการณ์แบบนี้ก็มีการ อัศจรรย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับคนที่ มีความอดทนเพียงพอแล้วก็มีการเฝ้าศีลมีการ สนทนากับพระองค์ในศีลมหาสนิท ทั้งสมัยในอดีตและในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ บรรดานักบวชทั้งหลายคงจะเข้าใจดีว่า เวลาที่เฝ้าศีลนั้น ก็เป็นเวลาที่พระเป็นเจ้ากำลังตรัสกับเขาเป็นพิเศษ และเราทุกคนก็สามารถทำได้ไม่ใช่แต่เฉพาะนักบวชชายหญิงหรือนักบวชพระสงฆ์เท่านั้นนะครับ พระเยซูเจ้าบอกว่าสิ่งที่พระบิดาของเราต้องการ ก็คือ ให้ทุกคนที่มองเห็นพระบุตรและเชื่อในพระองค์ ก็สามารถที่จะมีชีวิตนิรันดร มันเป็นวาจา ประกาศสิทธิ์ ที่ไม่มีใครจะพูดได้ นอกจากองค์พระเยซูเจ้าที่เชื้อเชิญ บุคคลที่อยากจะพบกับพระบิดานั้นจะต้องผ่านทางพระองค์ ขอพระบิดาเจ้า ได้ประทานพระพรให้พวกเราที่เชื่อแล้วมีความเข้มแข็งมั่นคง และผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อนั้นให้ได้มีโอกาสได้พบปะกับพระองค์เพื่อความรอดของเขาด้วย เพราะพระบิดาเจ้าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง พระองค์ให้โอกาสแก่ทุกคน แต่ทุกคนต้องแสวงหา สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์